สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิวครับ
เซนครับผม
ครับผมเราบอกว่าได้ฉายาว่าคู่หล่อเนี่ย
คู่หล่ออย่างเงี้ย
แล้วเสียงเราต้องมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมและนี่คือรายการ
อ่า
Star Club Close to ครับ
Close to ครับผม
ถามว่าพี่เหนื่อยไหมพี่เริ่มเหนื่อยแล้วในการทำเสียงแบบนี้
เหนื่อยนะ ทำเสียงแบบนี้แล้วมันเหมือนหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะเออ
ใช่ วันนี้วันนี้วันนี้ครับผมมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
ครับผม แน่นอนครับวันนี้เรามีทั้งเรื่องของเด็กหนุ่มตัวเล็กๆคนหนึ่ง
เด็กหนุ่มไม่หนุ่มไหมเด็กน้อยดีกว่าไหม
เด็กเด็กน้อยตัวเล็กๆคนหนึ่งน้องมาร์กนั่นเองมีน้องมาร์คครับผม
อ่า น้องมาครับผม วันนี้ Secret เราจะมาดูกันว่า เมื่อไหร่ที่ฝนตกลงบนหน้าน้องมาร์คและเราก็มีเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงแค่หลับตาของพี่บีกับน้องหนูนามาด้วย
ครับผมติดตามดูแล้วกันในรายการเราวันนี้มีให้ดูแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราต้องไป
ใช่
close up
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิดรับสมัครออดิชั่นของภาคกลางเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย
ครับ อ่า
อืมคุณคุณไปคุณไปนี่
โอ้โหคนเยอะมากเยอะเยอะเยอะมากจริงๆเพราะเหมือนกับทุกคนก็อยากมาปีที่เก้าแล้วแบบก้าวสู่ความฝัน
เนี่ย มีคนมีคนแบบมีแววแบบว่าเด่นเด่นกระโดดเด้งกระแทกตาป่ะ
เรียกว่ามีหลายคนที่โดดเด่นแล้วก็กรรมการต้องหนักใจ
อื
พี่เพชรพี่มาพี่โจนะครับต้องแบบว่าปวดหัวเพราะว่าแบบไม่รู้จะเลือกใครเพราะน้องๆแต่ละคนนี่แบบเอาความฝันมาเอาความสามารถมาแบบประชันกันแบบว่าเก่งๆทั้งนั้นเลย
ม อ่า อื ม อย่างนั้นต้องติดตามชมให้ดี แต่ว่าถ้าเกิดใครที่วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมใครที่พลาดหวังจากภาคกลางไปเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ ภาคกลาง
อย่าลืมภาคใต้มีต่อที่ไหนเอ่ย
ยังมีต่อ ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนภูเก็ตนั่นเองครับ
อืมวันที่สิบเจ็ด
ถูกต้อง
อืมอย่าลืมนะครับ
ก็เตรียมตัวเตรียมตัวไป
ใช่ครับผมชาวใต้เจอกันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ คนนี้เพิ่งได้แชมป์เดอะ Star มาสดๆร้อนๆเฮ้ยนี่คุณคุณคุณว่าเร็วไหม
อืมเป็นคนชาวใต้เหมือนกันด้วย เร็วมากคืออยู่ดีก็แปดมาตอนนี้โดมกลายเป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
ใช่
เออเดอะ Star แปดตอนนี้เป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
รู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งเพิ่งจะพูดถึงน้องๆเดอะ Star แปดกันไปเมื่อไม่กี่เดือนผ่านมานี่เองอ่ะ
ถูกต้อง จริงๆเขาเรียกว่าน้องๆจาก Star แปดทุกคนเนี่ยมีผลงานให้เราได้เห็นเรื่อยๆไงมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จเนี่ยจริงๆแล้วเขาว่ามีพัฒนาการรวดเร็วเหมือนกันครับ
ใช่ อืม ครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจมากๆเลยสำหรับน้องโดม
ใช่ครับ
นอกจากนอกจากจะเสียงดีนะยังนิสัยดีด้วย
อืม
และล่าสุดเพิ่งเปิดตัวอัลบั้มใหม่ไป
ถูกต้อง โดม Dream นั่นเองซึ่งเป็นอัลบั้มที่มีเพลงเพราะๆคือทุกเพลงอ่ะเพราะแล้วก็เซนเซนแบบว่าชอบทุกเพลงเลย
ใช่ครับ อืมและเพลงนี้ต้องชอบมากแน่นอน
ถูกต้อง
ขออนุญาตห่วงใยไปฟังกันครับชอบน้องเองน่ารักนะ
ใช่กำลังจะพูดบอกว่านางเอกก็น่ารักพระเอกก็เล่นดีเออแต่เราไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่หรอก
น่า น่าเนียนเนียน น่าเนียนเนียน <laughs> ทำไมอ่ะ
ก็นางเอกน่ารักไงเออแล้วไออันเล่นดีมาก
ครับผมถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้นะครับผมก็ไปหาซื้ออัลบั้มของน้องโดมได้แล้วเพลงก็เพราะอย่าลืมไปอุดหนุนกันและที่สำคัญตอนนี้
ใช่ครับ
ดี วี ดี คาราโอเกะ
วางแผงแล้ว
ถูกต้องแล้ว
อืม
จริงๆเพลงของน้องโดมเนี่ยจะบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องยากเหมาะกับการฝึกฝนเป็นอย่างมาก
อืม ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครอยากร้องเพลงเก่งแบบน้องโดมเอาเพลงของน้องโดมไปฝึกร้อง
เป็นคาราโอเกะเนี่ยมีให้อ่านแล้วก็มีให้ร้องตามรับรองว่าร้องเพราะแบบพี่โดมแน่นอน
ถูกต้อง เดอะ Star แปดเนี่ยน้องโดมเสียงดีมาก
ใช่
เอ่อแกงส้มก็โหสไตล์ดีมากที่
มีสไตล์ที่เป็นของตัวเองใช่ครับ
ถูกต้องแต่มีหนึ่งสาวคนหนึ่งเนี่ยครับผมพี่ชอบเสียงเขามากเสียงเอกลักษณ์มากครับผม
ชื่อว่าเฟรมนั่นเองพอพูดถึงเฟรมแล้วทุกคนจะมองภาพออกว่าสาวเท่เสียงมีเสน่ห์
โอเค อืม อ่าฮะ
อ่า
งั้นเราไปฟังเพลงนี้จากน้องเฟรมดีกว่าครับผมยังรักยังรอครับยังรักยังรอแค่เธอนะครับผมถ้าเกิดใครชอบดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าดาวน์โหลดเลยอีกหนึ่งสาวเสียงดีดีกว่าคนนี้เนี่ย
ใช่แล้วครับผม อืมเออ
จะบอกว่าร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดทุกเพลง
และตอนนี้คือสวยขึ้นทุกวัน
ถูกต้องผอมลง
อ่าสวยวันสวยคืน
แก้มพี่ว่าแก้มสามารถเป็นนางแบบได้เลย
ใช่ โอ้โหคือเขามีเสน่ห์นะเป็นแบบว่าโทนสีผิวก็ด้วยแล้วก็เรื่อง
ใช่ โทนสีผิวแก้มครับ
ไม่หมายถึงว่า ไม่ได้ว่า
เซนโจมตี
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผิวแบบนี้อินเตอร์มากจริงๆแต่แต่แต่เซนนี่เซนก็แบบเออพยายามให้ผิวตัวเองแทนๆไว้
อ่า เอาพอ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 จบเรื่องนี้ไว้มาพูดถึงเรื่องเพลงของแก้มดีกว่าครับผมเรื่องเพลงของแก้มดีกว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเมื่อสองเราได้พบกันเป็นเพลงอบอุ่นเป็นเพลงโรแมนติกมาก
เฮ้ยเกือบไม่ได้ ครับ ใช่ครับผม ถูกต้อง
น้องมาร์คน้องมาร์ค
นะ
เป็นเด็กก็น่ารักตอนเด็กๆพี่ก็น่ารักไงแหละ
จริงเหรอครับพี่ดิวแหมเดี๋ยวนี้ชมตัวเองอย่างนี้ด้วย
ทำไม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 เซนทำหน้าอย่างนี้แล้วทำไมทำน้ำเสียงอย่างนี้ใส่พี่
เออ นั่นแหละน้องน่ารักจริงหมายน้องน่ารักจริงน้องน่ารักเพราะว่าน้องอะเมื่อกี้จากที่เราที่เห็นคือเป็นความธรรมชาติของน้อง
อืมจริงๆถูกต้อง ครับผมใช่ครับผมเวลาเวลาเราเจอเขานะเขาจะเข้ามาไหว้เข้ามา
เออ ใช่ต้องไหว้ทุกคนไหว้ทุกคนในห้องนะครับน้องน่ารักมาก
เออถูกต้อง แม่เขาน่ารักฝนตกที่หน้าเธอเออพี่ชอบพี่ชอบชื่อเพลงเพลงนี้นะ
ใช่
น้ำตาก็เหมือนกับฝนและฝนตกลงบนหน้าถ้ามองในมุมเด็กๆคงจะเหมือนแบบฝนตกลงบนหน้าจริงๆอ่ะ
อืม เฮ้ยฝนตกลงบนหน้าหรือเปล่าเหมือนเด็กๆไงที่ที่ไม่ไม่รู้ว่าเออร้องไห้ทำไม
เออ และเด็กก็จะเอาร่มไปกางใต้ตาเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สิอาจจะไปซับให้บางทีแบบเอ้ยเป็นคนแบบเป็นพี่สาวหรือเปล่าอะไรที่แบบเออร้องไห้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็น้องมาก็เต็มใจไปช่วยปลอบใจไปช่วยซับฝนที่อยู่บนหน้าเต็มที่
ใช่ครับผม คือจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเพลงนี้เนี่ยออกมาช่วงที่เป็นฤดูหนาวแล้วเขาก็เลยเป็นใช่ฝนผ่านไปแล้วก็เลยเป็นเป็นคำถามว่าเฮ้ยทำไมแบบหน้าหนาวแล้วแต่ฝนยังตกบนหน้าเธอ
เอาฝนผ่านไปแล้ว ก็เพราะว่าฝนมันคือน้ำตาไง
เออ ใช่ไง
ความเศร้ามันไม่เลือกฤดูหรอก
ถูกต้อง
อ่าน้องมาก็เป็นหน่วยอาสาปลอบใจ
ครับผม
อืม
ยังไงก็รอติดตามแล้วกัน เอ็ม วี ของน้องมาร์ค
ได้ครับได้ครับผม
รับรองว่าน่ารักแน่นอน
แต่มีอีกหนึ่ง เอ็ม วีเอ็ม
ครับ
วี นี้ก็มีฝนเหมือนกัน
เออ
ในเอ็ม วี มีฝนด้วย
แล้วเป็นฉากที่แบบว่าพระเอกนางเอกใกล้กันด้วย
โอ้โห
เออนั่นแหละ
เอ็ม วี ตัวนี้ครับผมเพลงเต็มใจของแกงส้มน้องแต่งเองน้องเขียนเนื้อเองด้วยนะครับผมเพราะขนาดไหนไปชมเลยครับ เต็มใจ
ถูกต้อง
คือเก่งนะคนนี้เนี่ยแต่งเพลงก็ได้หน้าตาก็ดีเล่นกีฬาก็เก่งสไตล์ก็ชัดเจนเต้นก็เก่งเล่นเปียโนก็ได้เล่นดนตรีก็ได้วาดรูปก็ได้
เต้นก็เก่ง ถูกต้อง โอ้โห เรียกว่าครบอ่ะ
ใช่
เยอะเป็นคนที่มีความสามารถทุกๆด้านเลยก็ว่าได้นะครับอืม
อืมและที่สำคัญตอนนี้สามารถครองใจแฟนคลับได้อย่างตราตรึงติดใจไปนานๆอีกด้วยถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับแกงส้มอย่าลืมอุดหนุนผลงานของแกงส้มกันดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วก็อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องบ่วงรักด้วยตอนนี้
ใช่ครับผม ครับผม เออ
on air แล้ว
ใช่ครับผมแล้วก็นางเอกใหม่ด้วยน้องปันปันน่ารักมากๆใช่
อืมนัก นางเอก เอ็ม วี ไง เออน่ารักจริง
คือมันเป็นอะไรที่น่าจับตามองคู่นี้
ๆพี่ชอบพี่ชอบเขาน่ารักเอ้
ครับ ใช่
ย
พูดถึงเรื่องแต่งเพลงเมื่อกี้
ครับ
ก็มีอีกหนึ่งสาวคนหนึ่ง
อือฮึ
สาวคนนี้ก็เป็นแบบว่าเก่งทั้งเรื่องของการ ศิลปะด้วยเรื่องของการร้อง
ไม่เขาเป็นคนที่ชอบชอบงานอาร์ต
ใช่ฮะ
อ่าชอบแต่งเพลงชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะและตอนนี้ก็เรียนคณะสถาปัตย์อยู่ที่จุฬาด้วยน้องนทนั่นแหละ
อืม ถูกต้อง yeah ถูกต้อง
งั้นเราไปฟังเพลงนี้ของน้องนทกันดีกว่าครับผมเธอคิดยังไงกันครับ
เห็นนู้นเมื่อไหร่ก็นึกถึงอูคูเลเล่
ก็ มันมันมันก่อนเจอพี่ดิวซื้ออูคูเลเล่นทไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีธุรกิจของเขาเออ
ขายขายขาย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบอูคูเลเล่นะครับผมก็ไป
ครับ ไปซื้อได้ไปซื้อได้ไม่ก็คือไปฝึกฝนได้เป็นเป็นเครื่องดนตรีหนึ่งที่แบบว่าเล่นง่ายนะแล้วก็น่ารักมาก
เออ เออเออโน้ต โน้ตเสียค่าสปอนเซอร์ให้พี่ด้วยนะ
ๆใจใจใจที่หลังใจที่หลัง
ได้ครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะฝากกันขออนุญาต
ครับ
cover ขออนุญาตห่วงใย
ขออนุญาตห่วงใย
ถ้าเกิดใครอยากจะร้องเพลงของน้องโดม cover เข้ามาเยอะๆเลยนะครับผ่มอ่ะสมมติสมมติแฟนคลับคนอื่นไม่ต้องแฟนคลับน้องโดมก็ได้นะแฟนคลับน้องนท
ใช ครับผม
แต่ชอบเพลงของน้องโดมก็ cover เอาอูคูเลเล่มาเล่นแบบนทเลยหรือถ้าเป็นแฟนคลับน้องแกลนน้องฮั่น
อืม เอาคุณเล่นมาเล่นครับผม โอ้โห
ชอบเต้นก็เปิดเพลงขออนุญาตห่วงใยขึ้นมา
แล้วก็เต้น
แล้วก็เต้น cover ใส่ท่าเข้าไป
หรือไม่ก็คิดท่าเข้าไปเออ
ได้หมดทุกอย่างทุกประเภท
ได้หมดบางทีอาจจะโดนใจโดมก็ได้อ่า
ถูกต้องครับผมถ้าเกิดใคร cover แล้วอัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่งมาที่
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ครับผม
ครับผมส่งมาเยอะๆนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครั้งนี้ครับ
ใช่แล้ว ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่ง
ครับผม
ให้ให้เพื่อนๆไปคิดก่อนว่าจะ cover แบบไหนดี
จะร้องแบบไหนสไตล์ไหนดีนะครับ
ใช่ครับช่วงหน้าเรามาชมเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงแค่หลับตากันครับ Fish Eye มาแล้ว
กลับมาในช่วงของ Fish Eye นั่นเอง
นะครับผมย้ำคำพี่ทำไม
ก็อยากพูดให้รู้ไงว่าอยู่ในช่วงนี้จริงๆเอ้
เออได้ได้ได ครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ตั้งอย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่ต้นต้นรายการ
อ ครับ
เราจะพาไปชมเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงแค่หลับตาของพี่บีกับนา
อืม ถูกต้อง
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยครับ
โอเคครับ
น่ารักเนาะสองคนนี้
ถูกต้องหนูนาเนี่ยไม่ว่าจะมองในมุมไหนอิริยาบถไหนก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ทำให้โลกสดใสได้ตลอดเวลานะ
ครับ อืมพี่บีของเราก็เหมือนกันรอยยิ้มนี่กินใจสาวๆหลายๆคนด้วยครับ
ใช่หล่อเท่ ถูกต้องแล้วครับเป็นคู่ที่ผสมผสานกันแล้วลงตัวมากถ้าเกิดอยากรู้ว่าเพราะจริงๆไหมยังไงอะไรยังไงไปชม
อืม
เอ็ม วี ดีกว่าครับ
แค่หลับตาครับ
ซึ้ง
ใช่แล้ว
กินใจ
น่ารักด้วย
<laughs>
เหมาะสมกันมากสองคนนี้
ครับผมแต่ว่ามีอีกเพลงหนึ่งอันนี้เมื่อกี้เราดูพี่บี้ในโหมดซึ้งโหมดโหมดโรแมนติกไปแล้วเรามาชมอีกมุมหนึ่งเป็นมุมน่ารักสดใสของพี่บี้บ้างดีกว่านะครับผมเพลงนี้เนี่ย
ครับผม อืม
ถ้าเกิดคุณดูคุณจะต้องยิ้มออกครับผม
แน่นอนฮะ Smile ครับ
Smile ตั้งแต่ตอนต้นเบรกมานะได้ฟังเพลงแค่หลับตาของหนูนากับพี่บี้ได้ฟังเพลง Smile ของพี่บี้
อืม ครับ
เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมของพี่บี้มาฝากกันอีกครับผม
กิจกรรมดีๆนะครับนั่นก็คือ smile underscore b นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับผมถ้าเกิดคุณคิดว่ายิ้มของคุณสวยยิ้มของคุณโดนยิ้มของคุณเจ๋งเต็มที่นะครับผมอย่าลืมแชะรูปรอยยิ้มของคุณแล้วก็อัพลง Instagram นะครับผม
นะครับ
แล้วก็แท็กมาที่ smile underscore b
รับรองว่า สี่ร้อย รอยยิ้มโดนใจนะครับจะได้มา meet and greet กับพี่บี้นะครับในเมืองไทย Smile B
ปาร์ตี้คอนเสิร์ตคร
ถูกต้อัง
บผมส่งเข้ามาเยอะๆแต่ถ้าเกิดใครคิดถึงอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากเจอพี่บี้จะบอกว่า ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ไปชมภาพยนตร์เรื่องรักจับใจกันได้เลย
ต้องไปดูเลยเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าเราได้เอาละครเวทีเนี่ยยกไปอยู่ในโรงภาพยนตร์
อย่าลืมนะครับผมไปชมกันเยอะๆนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้พักก่อนช่วงหน้าเราจะมี Secret ของน้องมาร์คมาฝากกัน
ใช่แล้ว กลับมาสนุกกันต่อนะครับกับ Star Club Close to
ครับผม แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> กลับมาสนุกแต่สิ่งที่พี่กำลังจะถามต่อไปคือเช่นเชนเคยร้องไห้ไหม
โอ้โห ต้องบอกว่าเคยเซนเคยได้ยินคำหนึ่งมาแล้วโดนมากบอกว่า
ว่า
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเจ็บมากที่สุดก็แค่หกล้มเออ
อ่าฮะไม่เจ็บมากสุดพี่โดนแม่ตี
มันมีหลายอย่างไงแต่นี่คือเหมือนกับว่าปกติถ้าหกล้มเนี่ยเราก็รู้สึกเจ็บมันมันเจ็บมากแล้วอะตอนนี้แต่คือบางทีแต่โตขึ้นเนี่ย
โอ้ ก็ทำเองไง
อาจจะมีแบบหลายเรื่องที่ทำให้เจ็บไงทำให้ร้องไห้ไง
อ่าอ๋อ ร้องไห้เรื่องอะไร
ตอนเด็กๆอะครับ
ตอนนี้
ตอนเด็กๆสิเราพูดถึงตอนเด็กๆไง
<laughs> ตอนนี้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 
ตอนนี้ไม่ค่อยร้องไห้นะตอนนี้ happy ใช่
จริงเหรอเข้มแข็งแข็งแรง อ่าตอนเด็กๆร้องไห้เรื่องอะไร
ตอนแรกก็เนี่ยแหละมีอย่างอย่างแรกก็ที่พี่ดิวบอกมีแม่ตีหกล้มตกต้นไม้อะไรอย่างนี้
อืม อ่าฮะ ตกต้นไม้อ่า
ร้องไปร้องเหมือนกับว่าให้รู้ว่าเออลูกตกนะอะไรเงี้ยให้แม่ให้แม่รู้อะไรเงี้ยเออฮะพี่ดิวอ่ะพี่ดิวร้องตอนไหนบ้าง
อ๋อ โอ้ยของพี่เหรอพี่ไม่ค่อยร้องไห้หรอกตอนเด็กๆอ่ะเคยร้องอยู่ไม่กี่ครั้งเองก็ตอนแม่แม่ไล่เข้าไปนอนแล้วไม่ยอมนอนแล้วแม่ก็ตี
อืม
แม่ไม่ให้กินขนมฉี่แล้วที่นอน
แล้วที่นอนก็ร้องไห้ด้วย
มันเปียกมันเปียกอายร้องไห้เพราะอายเพื่อนร้องไห้เพราะอายเพื่อนเออ
อ๋อก็เลยร้องอ๋ออายเพื่อนเออ
ไอ้เรื่องที่พูดมาเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยร้องไห้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะร้องไห้เนี่ยร้องไห้เพราะว่าโดนพี่แกล้งแล้วเราทำอะไรพี่ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ที่เราเคยใช่ใช่เวลาโดนพี่แกล้งนี่แหละ
เราต้องร้องไห้เรียกความสนใจเราต้องร้องไห้เรียกความสนใจให้แม่มาตีพี่
ถูก ใช่ใช่เพราะเราเด็กไง
ใช่
เราแม่ก็จะเข้าใจว่าพี่แกล้งเราเออจริงๆไม่ใช่ไง
ถูกต้อง จริงๆพี่แตะเบามือมากเลยนะ
อืมนั่นแหละ
แล้วเราร้องไห้เรียกความสนใจ
นี่แหละเด็กๆก็จะมีหลายๆ moment หลายๆมุมใช่ครับผม
ดราม่าแต่เด็กดราม่าแต่เด็กแต่ว่าน้องมาร์กเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนไหนที่น้องมาร์กร้องไห้บ้างหรืออีกหนึ่งคำพูดก็คือตอนไหนที่ฝนตกลงบนหน้าน้องมาร์กบ้างครับผม
ครับ ครับผมในช่วง The Secret
หน้าฝนไม่มีอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับชาวเกษตรกรทั้งหลายแต่ว่าฝนบนหน้าไม่มีเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนครับ
เยี่ยกว่าจะได้นะกว่าจะได้นะคำนี้นะเป็นประโยคที่เด็ดมากๆนะครับผม
เอ เอ ครับผมอ้าวตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วแต่ขอนี่ขอย้ำอีกนิดนึงว่าตอนนี้นะครับผมละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนนะครับผม
ใช่ครับ อืม
ยืดรอบการฉายออกมาเป็น สิบแปด พฤศจิกายนใช่ครับ
สิบแปดพฤศจิกายนนะครับคือต้องรีบไปดูแล้วก็ไม่มีการเพิ่มรอบอีกแล้วนะครับ
อย่าลืมนะครับผมไปชมกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาจริงๆแล้ว
หมดแล้ว
เราจะต้องไปแล้วจรลีแล้วที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปจองบัตรมิสไซง่อนก่อนนะครับผม
ครับผม ใช่ครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ